เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
มาเริ่มต้นกันที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกกันค่ะ ตอนนี้ก็มีการติดเชื้อทะลุไปกว่า สิบสอง ล้านคนแล้วนะคะ ก็เสียชีวิตไป ห้าแสนห้าหมื่น คนค่ะ สหรัฐหนักเลยค่ะ วันเดียวเพิ่มขึ้นมากว่า หกหมื่น สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกพบผู้ป่วยติดเชื้อแล้วนะคะ สองร้อยสิบห้า ประเทศค่ะ รวมทั้งสิ้นกว่า สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสาม รายค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย และก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ เพิ่มขึ้นมา ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง ราย แต่ก็สามารถรักษาหายไปแล้ว เจ็ดล้านสองหมื่นสามพันสี่ร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบ รายค่ะ โดยประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้สหรัฐอเมริกาค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งไป สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย ซึ่งวันเดียวของสหรัฐมีผู้ติดเชื้อถึง หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม รายค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตก็ทะลุไป หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด รายอันดับสองเป็นประเทศบราซิลค่ะ มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก รายค่ะ เพิ่มขึ้นมาวันเดียว สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็เสียชีวิตไป หกหมื่นแปดพันห้าสิบห้า ราย อินเดียค่ะ ติดเชื้อ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันห้าสิบสอง ราย วันเดียวเพิ่มขึ้นมากว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะ เสียชีวิตไป สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายประเทศรัสเซียค่ะ ติดเชื้อ เจ็ดแสนเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย เพิ่มขึ้นมา หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ราย เสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะ และก็ประเทศเปรูนะคะ ติดเชื้อ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้นมา สามพันหกร้อยสามสิบสาม รายค่ะ เสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย ขณะที่ประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับ เก้าสิบเก้า ของโลกนะคะ มีผู้ติดเชื้อ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้นมา สอง รายค่ะ เสียชีวิตคงที่ ห้าสิบแปด ราย มาต่อกันที่ท่าทีทางการเมืองกันบ้างค่ะ ไพบูลย์มั่นใจว่าพลังประชารัฐไม่ได้ทำผิดพรป.พรรคการเมืองตามที่เรืองไกรกล่าวอ้างนะคะ และก็จะมีการแก้ข้อบังคับที่จะเพิ่มรองหัวหน้าพรรคขึ้นมาอีกค่ะ นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเตรียมยื่นคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ยุบพรรคพลังประชารัฐค่ะโดยบอกว่าการที่นายเรืองไกรนะคะยื่นคำร้องโดยไม่มีมูลที่ชัดเจนนะคะหรือว่าไม่มีข้อกฎหมายที่ชัดเจนถือว่าสุ่มเสี่ยงค่ะซึ่งทางพรรคจะมีการตรวจสอบพิจารณาดำเนินคดีกับนายเรืองไกรหากว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการยื่นที่มีเจตนาไม่เป็นไปตามกฎหมายพรบพรรคการเมืองมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งหรือว่ากฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ในส่วนของพรรคมั่นใจค่ะไม่ได้มีการกระทำที่เป็นปัญหาทางกฎหมายอย่างที่นายเรืองไกรเนี่ยมีการยื่นฟ้องอย่างแน่นอนทางนี้เมื่อถามถึงความคืบหน้าในเรื่องการจัดส่วนของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเรื่องนี้นายไพบูลย์นะคะบอกว่าพรรคมีการแก้ไขข้อบังคับเพิ่มเติมคือจะให้มีรองหัวหน้าพรรคจากเดิมไม่เกินเก้าคนนะคะเป็นไม่เกินสิบคนเพื่อจะได้ครอบคลุมภารกิจของพรรคและก็ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศด้วยส่วนจะมีบุคคลไหนบ้างนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยวินิจของหัวหน้าพรรคแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศกันค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยว่าช่วงนี้ประเทศไทยฝนลดลงไปแล้วนะคะแต่อาจจะตกหนักหน่อยในบางพื้นที่ของภาคใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างอ่อนนะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยค่ะจึงทำให้ประเทศไทยฝนลดลงไปแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งที่ภาคใต้นะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสและก็อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN